สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อโทรศัพท์ Android กับรถไฟฟ้า Neta V นะครับ ก่อนอื่นเราก็โหลดแอปพลิเคชันมานะครับ เข้าไปที่ Play Store นะครับ แอปจะชื่อว่าเอ่อ Carbit Link นะครับ Carbit Link แล้วก็ทำการติดตั้งได้เลยนะครับ อันนี้ผมติดตั้งแล้วนะครับ ก็เวลาเราจะใช้งานเราก็เสียบโทรศัพท์ต่อเข้าเลยนะครับ นี่นะครับผมต่อโทรศัพท์เข้าแล้ว แล้วผมก็ไปที่หน้าจอนี้นะครับ แล้วก็เลือกเชื่อมต่อโทรศัพท์กับเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ตัวนี้นะครับปึ๊บมันก็กำลังเชื่อมต่อนะครับอันนี้โทรศัพท์เราขึ้นว่า ก็ตกตกลงไปนะครับอ่ามันก็จะเชื่อมขึ้นว่าหน้านี้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นว่าเอ่อ mirror หน้าจอนะครับ ก็กด mirror หน้าจอปึ๊บอันนี้ก็มีการเปิดเผยข้อมูล มีรายละเอียดละเอียดอ่อนระหว่างการแคปบันทึกนะครับ ก็กดว่ากดเริ่มเลยนะครับหน้าจอมันก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนอย่างนี้นะครับ ก็คือนะครับ ถ้าคนยังถ้าเพื่อนๆทำไม่ได้เหมือนผมอย่างเงี้ยนะครับ ก็แนะนำให้เปิด Hotspot แล้วก็เชื่อมต่อกับเอ่อ Wi-Fi ของรถ Neta V นี้ก่อนนะครับ ผมก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับสำหรับหน้าจอมันก็จะไม่ไม่ไม่รายละเอียดของภาพมันก็จะไม่ค่อยชัดมากนะครับเอ่ออันนี้เราก็สามารถเปิด TikTok ได้นะครับเล่นเชื่อมต่อ TikTok นะครับนี่มันก็สามารถเลื่อนได้นะครับ
จะเป็นช่องแบบเสียบ ยู เอสบี
ทัชสกรีนหน้าจอนี้อะไรเลยนะครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะที่รักนะคะ แล้วก็ ที เอฟ card ได้
ผมก็เลื่อนได้ครับ สัมผัสได้เหมือน
ทุกครั้งที่ผู้ชายจัดการศพเขาต้องถอดเสื้อผ้า
เหมือนเราสัมผัสในโทรศัพท์เลยนะครับ
จนไม่มีผ้าปิดกาย วันนี้เป็นสาวสวยรายหนึ่ง เขาต้อง
สำหรับเพื่อนที่เดินทางนะครับ ก็ใช้เป็น Google Map เนาะเป็น Map นะครับ นี่ก็จะเป็น Map อ่าอันนี้ก็ปึ๊บสามารถสัมผัสได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นเดี๋ยวรออ่าอันนี้เราจะกลับบ้านนะครับ ก็กด มันก็อาจจะไม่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 เร็วมากนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่เราก็เริ่มเลยนะครับ Google Map นะครับ อันนี้ก็โอเคสำหรับ เพื่อนๆ อยากเ เชื่อมต่อนะครับทัชสกรีน โทรศัพท์เข้าไปในจอของ Netav นะครับ โอเคครับก็นี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ